เราสแกนเข้าไปปุ๊บหน้าจอมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วตรงรหัสนักเรียนเนาะรหัสนักเรียนปุ๊บเดี๋ยวค่อยใส่รหัสนักเรียน สมมุติว่าเราจะใช้ของยกตัวอย่างนะครับ ของยกตัวอย่างของเด็กหญิงกนกวรรณเนาะ27073 27073เนาะ ครับ เนี่ยครับมันก็จะมีข้อมูลแบบนี้ขึ้นมานะครับเนาะเพราะ ข้อมูลของประวัติการมาโรงเรียน นะครับ เราสามารถเช็คได้เลยว่าลูกของท่านเนี่ยมาโรงเรียนไหม ตอนนี้ลูกของท่านอยู่ไหน เนาะเพราะทุกๆเช้าเนี่ยจะมีครูที่ปรึกษาอีกคนหนึ่ง เนาะเป็นคนเช็ค เช็คเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ผู้ปกครองก็สามารถเช็คในแบบนี้ได้เลยครับ ในเว็บ ในข้อมูลตรงนี้ได้ เนาะและตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของมีเรื่องของการเข้าเรียน เนาะเนี่ย แต่